สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Wonder Woman นะครับ Batman v Superman นะครับ DC Multiverse นะครับ ก็ นี่นะครับมาดูที่กล่องกัน มีตัว Wonder Woman ให้นะครับ แล้วก็มีดาบหนึ่งเล่มกับโล่ แล้วก็มีเป็น buff ของอ่า Bat Grapple Gun นะครับ อันนี้ก็มีรูป art สวยดีนะครับ แล้วก็ชื่อ Wonder Woman เป็นปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างๆกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหลังกล่องก็เป็นเบอร์ Grapple Gun นะครับ Wonder Woman เป็นเบอร์สามนะครับ ก็ได้ชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับ ส่วนข้างๆก็ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็ DC Multiverse นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นของ Mattel นะครับลายผลิตจาก Mattel นะครับ ก็เดี๋ยวข้างในจะเป็นไงก็ ติดตามชมครับ ครับและนี่คือตัวข้างในของ Wonder Woman นะครับ ก็มาดูที่ของแถมนะที่เป็น buff ก็คือไม่มีอะไรเลยครับ ก็เหมือนเป็น ขาที่ไว้ตั้งปืนนะครับ แล้วก็ต่อฐานข้างล่างเป็นฐานตั้งนะครับ ก็ ผ่านไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังสะสม buff ไม่ครบนะครับ ก็มาดูที่ของที่แถมให้กันก่อนนะครับ รายละเอียด ก็มาดูที่ดาบกันนะครับ วางกัน ดาบก็ลงรายละเอียดได้สวยงามดีนะครับ ก็มีแบบรอยอักขระรอยมีคำว่าไชน่าเลยแล้วก็มีรอยลงสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทองแล้วก็สีดำตรงด้ามนะครับ แล้วก็มีอักขระนี้หน่อยๆนะครับ ติดอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับดาบรายละเอียดสวยดีนะครับ แล้วก็โล่ โล่นี้ โล่นี้เป็นโล่แบบ มีรูปนกผู้พิทักษ์แห่งกาฮูนะครับ ไม่รู้ว่าน่าเป็นสัญลักษณ์ของเขาที่เป็นนกนะครับ แล้วก็มีสีทองอยู่รอบนอก แล้วก็สี เงินเงินนะครับออกเป็นสีเก่าๆหน่อย แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่จับโล่นะครับ จะคล้ายๆกับโล่ของ อ่า Marvel Legends กัปตันอเมริกานะครับ แต่ว่า ใส่ ยากกว่าหน่อย เพราะว่ามันมันหนาๆตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ยากเกินไปนะครับ ก็มาดูกันที่ตัว figure นะครับ หน้าตาก็สวยดีนะครับ ก็ถือว่าออกมาสวยงามดี แล้วก็ผมก็เป็นทรงผมเหมือนในหนังนะครับ แต่หน้าตาผมว่าไม่ไม่เหมือนเท่าไหร่ ไม่เหมือนแบบไม่เท่าซูเปอร์แมนหรือพวก เอ่ออควาแมนอะไรอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะไม่เหมือนกอกระดอทอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนผมก็โดนรอยใต้ตามานะครับ มีอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องชุดก็เป็นชุดสีทอง สีแดง นะครับ ก็มีสายรัด สายนี้ก็เป็นสายที่ เอาไว้เก็บของได้นะครับ เป็นสายเก็บของ แล้วก็มีกำไลแขนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีปลอกแขนที่เอาไว้เคาะตอนสู้กับ Doomsday นะครับ แล้วก็มีเหมือนผ้าจับมือนะครับ ตรงนี้นะครับ มือก็สองข้างเป็นมือจับของนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีสีทองเงินเงินนะครับ แล้วก็ ตรงกระโปรงก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ข้างล่างเป็นขอบทอง ก็ถือว่าลงรายละเอียดได้สวยงามดีนะครับ ช่วงขาก็ต้นขาก็โชว์ขาอ่อนนะครับ แล้วก็ มีกำไลข้อขา แล้วก็ ชุดหน้าแข้งนะครับ เป็นสีแดงสีเงินนะครับ ตามชุดของ Wonder Woman ในหนังครับ ซึ่งใน comic ก็จะแนวๆนี้เหมือนกัน แต่ก็เปลี่ยนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีเหมือน เหมือนตัวคาดนะครับ ที่เป็นตัวล็อกของสายคาด แล้วก็มีเส้นสีทองและชุดเว้าหลังเล็กน้อยนะครับ ผมก็ เรียงมาสะสวยดีนะครับ ชุดข้างล่างเป็นอย่างนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะมีรูที่เราสามารถเอามาใส่ดาบได้ เก็บ เราเรียกเก็บดาบเข้าฝักได้นะครับ นี่นะครับ แต่โล่เก็บไม่ได้ เพราะตรงนี้เป็นบ่วง ที่เอาไว้รัด Doomsday นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ใต้ขาก็มีเลข number นะครับ แต่ไม่มีรูเสียบฐานนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่จุดขยับกันนะครับผม นะครับ มาดูกันที่จุดขยับนะครับ ก็หัวนะครับ ขยับแทบจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันติดผมนะครับ ขยับซ้ายขวายังขยับลำบากเลยนะครับ คือลงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือ เหมือนจะแข็งๆเลยนะครับ ส่วนแขนกลางได้นะครับ bicep มีนะครับ bicep ขยับหมุนได้นะครับ แล้วก็ข้อศอกเป็น single joint นะครับ หมุนได้นะครับ แล้วก็ข้อมือหมุนได้นะครับ ก็ ตรงเอวนะครับ ตรงอกไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีแบบให้ขยับได้ คล้ายๆอควาแมนนะครับ ซึ่ง ก็ หงุดหงิดเหมือนกันในระดับหนึ่ง แล้วก็เอวหมุนได้นะครับ ขากางได้ก็ชิ้นเป็นจุดขยับแบบ Mattel นะครับ แล้วก็ขึ้นได้นะครับ แต่ติดกระโปรงนิดหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะครับ หัวเข่าก็เป็น single joint นะครับ ส่วนข้อเท้าก็เป็น single joint เหมือนกัน เอ้ย ข้อเท้าก็ขึ้นลงได้ขอโทษครับ แล้วก็เอาคืนข้างหลังได้นิดนึงนะ เล็กน้อย คือจุดขยับก็ ถือว่ามาตรฐานของ Mattel นะครับ แต่ ไม่มีจุดขยับตรงอก ซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าเขาควรจะมีให้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่โล่ให้ดูนะครับ โล่ก็นี่นะครับ ใส่ ยัดเข้าไปเหมือนคล้ายๆกับตันอเมริกา แต่ว่ามันมันจะแข็งๆหน่อยนึง เพราะว่ามันจะไม่เข้าง่ายเหมือนกับกัปตันอเมริกานะครับ นี่ครับโล่ก็อยู่ข้างนี้แล้วก็ ดาบก็ถือข้างนี้นะครับ ครับ ก็สามารถเอามาโพสท่าอะไรได้ แต่มันอาจจะดูแบบแข็งๆหน่อยเพราะจุดขยับมันน้อย ข้อเท้าก็บิดอะไรมากไม่ได้ก็เลยแบบจะดูแบบแข็งมากอีก นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับ นี่คือสเกลของ DC Multiverse Wonder Woman นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ DC Multiverse Batman Armor นะครับผม และนี่คือสเกลของ DC Multiverse Wonder Woman นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Marvel Legends Superior Spider-Man นะครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการ REVIEW DC Multiverse Wonder Woman นะครับ เว็บ Batman v Superman นะครับ ก็นี่ก็เป็น Trinity War ที่ผมได้มานะตามหนังนะครับ ก็สำหรับตัว Wonder Woman ก็เป็นตัวที่รายละเอียดสวยดีนะครับยกเว้นหน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครอยากได้หน้าเหมือนๆก็มีค่าย Mafex ที่ผมเห็นทำออกมาก็ต้องรอดูต่อไปนะครับกับ ดี ซี Collectible ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็จะตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ